แต่ว่าเหมือนน้องบอกอยากได้เล็กๆก็เลยไปที่ต่างประเทศดีกว่า เรื่องก็เล็กๆน้องบอกอยากได้เล็กๆ
งานก็เข้าแต่เช้าเลยทุกคน แล้วมันก็เป็นความผิดของเรานะ เราลูกค้าสั่งมาถูกนะว่าเป็นขอคะน้า ฮ่องฮ่องกงเนาะผัดน้ำมันหอย แต่ว่ารักจดออเดอร์ไปตอนที่ไปสั่งผักเขาว่าอยู่ดีมันก็คือแบบคิดว่าแบบไอ้ต้นนี้แหละคือคะน้าอะไรเงี้ย เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องเคยสั่งเป็นกวางตุ้งเนาะแล้วเราไม่รู้เนี่ยมันเป็นความผิดพลาดอะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเนาะพอดีพี่ไรเดอร์เขาหยุดนะคะ เพราะว่าพี่เขาก็ป่วยเนาะอากาศมันร้อนแล้วรักก็เลยเหมือนเราทำกันเองอะมันก็ค่อนข้างจะโหลดนิดนึงนะคะ ก็มีน้องมาช่วยบ้างแต่เราก็ลุ้นว่าแบบเอ๊ะ รับออเดอร์ด้วยเลยด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องช่วยช่วยน้องดูด้วยนะว่าแบบเออจะไปบ้านถูกไหมอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบโหลดนิดนึงนะคะ มีความเบลอทุกคนไปซื้อผักมาเราก็นึกได้อะคือมันเช้าแล้วอะซึ่งมันแก้ไขไม่ทันละก็เลยจะต้องโทรแจ้งลูกค้านะคะ แจ้งน้องไปว่าแบบผิดพลาดขอโทษน้องแล้วก็ เอ่อทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงเพิ่มไปให้นะคะ แต่น้องก็โชคดีค่ะน้องน่ารักมากเลยน้องไลน์มาบอกว่า ทานแล้วนะคะ ก็อร่อยดีอะไรเงี้ยขอบคุณมากอะไรเงี้ยขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ ที่แบบเข้าใจเนาะมันแก้ไม่จริงๆก็คิดอยู่ว่าทีแรกคิดว่าแบบเอ๊ะเรื่องเราจะไปซื้อมาทำให้ใหม่ แต่ว่ามันน่าจะไม่ทันเวลาที่ที่จะส่งอาหารนะคะ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดของรักแหละ แล้วก็รักก็ เลยตื่นตีสี่แล้วก็มาเตรียมผักเตรียมอะไรไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าอาหารล็อตนี้จะส่งประมาณออกจากบ้านประมาณเก้าโมงเราก็เลยจะเตรียมผักเตรียมอะไรไว้ก่อน แล้วก็ค่อยแกงค่อยผัดตอนช่วงประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ จะได้ไปส่งลูกค้าร้อนๆนะคะ ก็ช่วงที่ระหว่างทำผักอยู่ก็มีลูกค้าที่ เอ่อขนมนะคะ ร้านกาแฟสั่งขนมทองพับมา เราก็พี่เขาก็เลยต้องไปส่งขนมด้วยนะคะ วิธีการทำก็คือปกติเลยทุกคนเราก็จะมีการเตรียมการย่างเนี่ยวันนี้ลูกค้าสั่งน้ำตกคอหมูย่างด้วย แล้วก็ไก่ ไก่เอ่อ ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลืมลืมแล้วดูสิเดี๋ยวนี้เป็นอะไรไม่รู้เบลอนิดหน่อยนะคะ แล้วก็แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายนี้เป็นเมนูที่ลูกค้าโปรดปรานมากนะคะ กับขนมจีนด้วยเนาะแล้วก็กะหล่ำปีน้ำปลา แล้วก็กวางตุ้งน้ำมันหอยอันนี้ก็เป็นออเดอร์ขนมทองพับซึ่งพี่ทองก็ไปส่งนะคะ พอรักไปด้วยไม่ได้เนาะเพราะว่าต้องทำอาหารให้ลูกค้านะคะ ของลูกค้าก็ต้องมาติดวันหมดอายุอะไรด้วย เล็กน้อยก็อันนี้ก็คือเป็นวิธีปกติของการที่แบบร้านแกงที่ทำเป็นกับข้าวเป็นถาดๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เตรียมผักเตรียมอะไรแล้วคือมีดนี่ต้องคมนะคะ คมด้วย เพราะว่าเวลาหั่นพวกคอหมูพวกผักต่างๆผักก็จะออกมาสวยนะคะ ก็เสร็จพอดีเวลานะคะก็ไปส่งลูกค้าได้ทันเวลาแล้วก็ไปวัด